สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูแปลงหอมแบ่งนะครับ ปลูกได้แค่แปลงเดียวนะครับ แค่แปลงเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ ปลูกครั้งแรกนะครับ ปลูกครั้งแรกที่แปลงใหญ่ แต่ว่าที่บ้านก็เคยปลูกมาแล้วนะครับ ถามว่าผ่านไปประมาณ 35 วันนะครับ หอมแบ่งของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ พบเจอกับปัญหามากมายนะครับ ในแปลงหอมแบ่งที่เราปลูกครั้งแรกนี้นะครับ เป็นมือใหม่มากนะครับ ก็จะนำประสบการณ์ ครั้งแรกมาแชร์ ให้เพื่อนๆที่ปลูกหอมแบ่งนะครับ มือใหม่มือเก่าได้ชมกันนะครับ การปลูกพืชเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะ ปลูกแล้วงาม ส่งตลาดได้ราคาดี มันไม่ใช่ ความสำเร็จที่ เป๊ะๆแบบนั้นเสมอไปนะครับ เราทุกคนก็ต่างรู้กันนะครับ ก็หอมแบ่ง ของผมวันนี้ก็35 วันนะครับ ปกติแล้วหน้าฝนเนี่ยเขาบอกว่า 40 45 วันนะครับ ถึงจะได้ ขายนะครับ สิ่งที่เกษตรกร ผู้ปลูกหอมแบ่งไม่อยากให้เจอก็คือปลายเหลือง ปลายแดงนะครับ แล้วก็ลงหัว นะครับ ปรากฏว่า หอมแบ่งที่ผมปลูกครั้งแรกนี่มาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงหัวนะครับนี่ทุกคน นี่ครับ มันจะลงหัวแล้วก็ ปลายเหลืองนะครับ ก็คือปลายเหลืองเกือบทั่วแปลงเลยนะครับ เกือบทั่วแปลงเลย นะ เราจะพาให้ชมนะครับ ดีว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะนะครับนะแล้วก็มาปลูก อีกประมาณ 4 แปลง4 แปลงครึ่งนะครับเนี่ยก็คือปลูกทีหลังนะครับ ก็ยังไม่ ช่วงนี้ช่วงแรกก็ยังไม่พบปัญหาอะไรนะครับ เราไม่แน่ใจว่า เวลาโตขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วมันจะ มีปัญหาปลายแดงแล้วก็ลงหัวหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับลงหัวนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมหอมแบ่งลงหัว เห็นไหม คือปกติหอมแบ่งเนี่ยเขาก็จะปลูก กินใบนะครับ ใบต้องสวยสูง ยาว เขียวเป็นหลักนะครับ แต่ถามว่าแบบนี้ขายได้ไหมมันก็ขายได้นะครับ แต่ว่ามันดูแล้วมันก็ เราก็อยากให้สวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับหอมแบ่งเนี่ยนะครับเราก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญ ที่เขาปลูกหอมแบ่งมาหลายปีก็คือถ้าลักษณะนี้เราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเลยก็ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าราคาหัวพันธุ์นี้ก็ มีราคาเหมือนกันนะครับ ราคาแพงเหมือนกันดีไม่ดีถ้าเราขายหัวพันธุ์นี่ก็ อาจจะได้เท่าๆกันเลยนะกับขายต้นสดของมันนะครับ ขายเป็นต้นนะครับ ก็มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่ผมกลับไปทบทวนแล้วมันมีเกิดเหตุการณ์อย่างอะไรบ้างนะครับ เนาะก็มีปัจจัยหลักๆเลยหนึ่ง นะครับเนาะมาศึกษาพร้อมกันนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกัน ถ้าวันไหนที่ผมทำสวยทำงามผมก็จะมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจัยหนึ่งก็คือดินแน่นนะครับทุกคน ดินแน่นแล้วก็ ปัจจัยที่2ก็คือฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลก็คือเราปลูกฤดูฝนแล้วฝนตกทีนะครับ ฝนตกบ่อยมากมีช่วงหนึ่งตกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะครับตกเกือบทุกวันเลยนะครับก็ ทำให้ หอมแบ่งของเราเนี่ย เรียกว่าไง มีส่วนนะครับมีส่วนตรงนี้นะครับ เป็นฤดูด้วยเพราะว่ามันปลูกยากครับช่วงนี้ ฤดูฝนนี่คนปลูกยากนะครับปลูกได้ไหมปลูกได้ครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญแล้วนะก็จะมีวิธีนะครับ แต่สำหรับมือใหม่อย่างเรานี่ก็ ยังด้อยประสบการณ์อยู่ ถามว่าเราได้ไปศึกษามาไหมว่าโรคแบบนี้เราต้องใช้ยาอะไรนะครับ เราก็ไปศึกษามาแล้วนะครับเราก็ฉีดไปแล้วนะครับสัก2รอบนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่า อายุก็จะ40วัน45วันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็อย่างที่บอกก็คือจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับทุกคน นะครับมือใหม่นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ทำพันธุ์เนี่ยโอ้ผมว่าเยอะเลยนะ ได้เยอะเลยนะครับเนี่ยนะครับ หนึ่งแปลงนี่ถือว่าได้เยอะนะผมว่านะเพราะว่า ผมใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ5กิโลนะครับ ในหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับใช้ท่อนพันธุ์5กิโลนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับว่าถ้าเราทำเป็นหัวพันธุ์แล้วเนี่ยครับ เราจะได้หัวพันธุ์ท่อนพันธุ์ กี่กิโลนะครับนะ เราก็จะปลูกในช่วงฤดูกาลที่มันปกติอย่างเช่นอีก 2-3 เดือนก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับ คือช่วงที่ผมปลูกอยู่บ้านนะครับปรากฏว่านะครับ หอมแบ่งนี่งามมากนะครับแบบสวย คือไร้ที่ติเลยครับสวยมากนะแล้วก็ผมใช้ ปุ๋ยหมักนะครับใช้ปุ๋ยหมัก ปรากฏว่าฤดูกาลเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ช่วงเวลาที่เราปลูกนะครับ แต่เวลาเรามาปลูกจริงแล้วลงแปลงแล้วเราช่วงมาปลูกช่วงฤดูฝนพอดีแหละประกอบกับดินนะครับ ดินบริเวณนี้เป็นดินเหนียวด้วยนะครับซึ่งเป็น ดินที่หอมแบ่งเนี่ยจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้หมดนะครับเพราะว่าถ้า เราต้องหาวิธีปลูกนะครับอันนี้ก็ มีปัจจัยส่วนหนึ่ง ก็คือดินเหนียวเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียก็คือว่า คือเวลาฝนตกนิดหน่อยนี่คือดินเนี่ยจะชื้นนะครับ แล้วก็แฉะเลยนะครับ ฝนตกนิดหน่อยก็แฉะเลย แต่เวลาแห้งเนี่ยนะครับ เวลามีแดดมาแค่แดดเดียวเนี่ย ดินนี่แห้งหมดเลยนะครับ แข็งเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของเขาก็คือ เวลา วันเดียวนะครับฝน แดดมาวันเดียวเนี่ยดินแข็งหมดเลยนะครับ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทำให้รากนี่เดินไม่ค่อยดีด้วยนะครับ นี่ก็คือปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมนำมาวิเคราะห์นะครับ ก็พี่ๆน้องท่านใดนะครับ มีแนวทางวิเคราะห์ ที่ดีกว่านี้หรือไม่นะครับ ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ช่วยคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ เพราะว่าเรา พืชไม่ได้เสียหายนะครับเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับหอมแบ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่งามอะไรแต่ว่ามันก็เก็บ หัวพันธุ์ได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับ แต่ว่ามันมีตรงที่งามไหมก็มีเหมือนกันครับนะ มีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นหย่อมนะครับ ที่แบบปลายไม่ไหม้นะครับ ปลายไม่ไหม้ อย่างพวกนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ปัจจัยหนึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งครับสำคัญมากนะครับ ผมลืมพูดไป ก็คือผมปลูกถี่เกินนะครับ นี่คือความผิดพลาดนะครับ คือปลูกถี่มากนะครับปลูกถี่แบบไม่ถึง15เซนด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณ10เซน12เซนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าหน้าฝนเนี่ยต้องปลูกห่างๆหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็15เซนนะครับ15เซนขึ้นไป ก็นี่เป็นปัจจัยนะครับเนี่ยเป็นปัจจัย หลักเลยนะครับ ที่ทำให้หอมแบ่ง ของผมนะครับ มันไม่ค่อยงามเท่าที่ควร นะครับ แต่ก็มีข้อดีก็คือเขาไม่มีโรคราน้ำค้างอะไรนะเพราะว่าผมก็ได้ทำการ ฉีดอยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับโรคราน้ำค้างนะครับ หนอนชอนใบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเอาอยู่หมดเลยนะครับ เสียงเดียวคือต้นเขาไม่ค่อยสูง แล้วก็มีปลายไหม้ แล้วก็ลงหัวด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ลงหัวให้ลงใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็พามาดูนะครับ ประสบการณ์การปลูกหอมแบ่งครั้งแรกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงข้างๆนะครับ ปลูกพร้อมกันเนาะปลูกพร้อมกัน ว่าการปลูกที่ห่างมันจะแตกต่างกันอย่างไรกับปลูกถี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับแป๊บหนึ่งครับ นี่มาถึงแล้วครับ แปลงติดกันเลย แปลงติดกันนะครับอันนี้ของพ่อตานะครับ เรามาดูกัน แกปลูกก่อนผมประมาณ2 วันนะ แล้วก็ปลูกตอนที่ดินมันไม่แน่นมากนะครับ ตอนที่เขาไถเห็นไหม โอ้มันแตกต่างกันอย่างได้เห็นได้ชัดเลยครับ แต่ว่าปัญหาที่เจอเหมือนกันก็คือปลายไหม้นะครับ เห็นไหมครับ ปัญหาที่เจอเหมือนกันก็คือปลายไหม้แต่ว่าต้นใหญ่มากนะครับ ต้นอวบใหญ่มากเลยนะครับ อายุประมาณ 40 วันแล้วนะครับนี่เห็นไหม คือแกก็ถอนขายไป 2-3 แปลงแล้วครับเหลือแปลงนี้ด้วยนะเหลือแปลงนี้แปลงเดียว นะเห็นไหม โอ้สูงประมาณ 35 เซนพอดีเลยครับนี่พอดีขายเลยเห็นไหม มันใหญ่มากกว่ากันมากเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับนี่แหละครับ คือมา <coughs> เทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะ ครับก็คือการปลูก ความห่างของการปลูกด้วยนะครับ ก็มีส่วนแต่ว่าสิ่งที่เป็นคล้ายๆกันก็คือ โรคปลายเหลืองนะครับ นะก็ ศึกษากันไปครับเราก็ปลูกยากนะครับเรามือใหม่นี่เราควรที่จะ ถ้าอยากรู้ก็ลงมือทำเลยครับลงมือทำนะไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเราก็ปลูกฤดูกาล ที่มัน ลดการสูญเสียลงอย่างเช่น หน้าหนาวอะไรแบบนี้ เพราะหน้าหนาวคนจะปลูกผักงาม ปลูกโดยเฉพาะหอมแบ่งเนี่ยนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ปลูกใหม่นะครับปลูกประมาณ อายุประมาณ20วันนะอันนี้ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาคืออะไร <laughs> แต่วันนี้ก็เรามาเล่าตรงแปลง หอมแบ่งแปลงแรกเลยนะครับที่ลงปลูก นะครับ แบบจริงๆจังๆกะจะขายอะครับ เนาะ อย่างน้อย <laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับ ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะสำหรับเกษตร ปลูกหอมนะครับ ใครมีอะไรดีๆมา เล่าสู่กันฟังได้ครับมาแชร์ประสบการณ์ได้ครับขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับอยู่กับธรรมชาติครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ